อ่ะก็พบกับช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวแล้วนะครับนะ นะครับวันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากรังสิตนะวันนี้พี่กิ๊กมาจอดนอนที่ สวนซับกระทิงใต้นะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์กนะที่คนนิยมมากางเต็นท์ เยอะมากนะเพราะว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพและอย่างหนึ่งวิวสวย วิวเดียวกับ เขาค้อนะถ้าใครไม่อยากไปเขาค้อก็ มาที่มวกเหล็กนะฮะมาที่นี่ได้นะสวนซับกระทิงใต้นะฮะลานกลางเต็นท์นะฮะ นะไปเดี๋ยวพี่กิ๊กไปดูว่าวันนี้พี่กิ๊กมาจอดนอนกันตรงไหนนะครับ นี่นะ นี่นะครับจอดนอนกันที่ลานตรงนี้นะ ลานนี้ก็เพิ่ง เอ่อสร้างมาสักสักระยะนะนะแล้วเขาก็หยุดไปพักหนึ่งนะฮะเนื่องจากอะไรไม่รู้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำใหม่นะ ที่นี่สวยมากนะฮะเป็นลานที่กว้างนะ เนื้อที่น่าจะประมาณ เป็นสิบสิบไร่นะฮะ แต่เราก็ พี่กิ๊กจะมาพูดในเสียงในส่วนที่ตรงที่พี่กิ๊กมามาจอดแล้วพี่กิ๊กได้เห็นแล้วกันนะ เพราะว่า นั่นนะอย่างตรงนู้นนะที่พี่กิ๊กชี้ไปตรงนู้นเขากำลังสร้างอยู่นะ เขาบอกว่าเป็นระดับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะวิวสูงมากสูงจากน้ำทะเลประมาณห้าร้อยสี่สิบฟุตนะ นะจะได้คุยกับเจ้าของนะครับนะนี่นะ ไปเดี๋ยวพี่กิ๊กพาไปดูเนี่ยฮะพี่กิ๊กมาจอดนอนตรงนี้นะ เนี่ยเมื่อคืนนะ นะ ปลายทางก็นครพนมนะฮะ จะไปดูเรือไฟนะฮะวันนี้พี่กิ๊กก็เลยต้องมาจอดนอนที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดินเดินทางต่อนะครับวันนี้นะ นี่นะฮะจอดนอนนะ ที่นี่เป็นสนามหญ้านะนี่นะ วิวสวยนะนี่นะ ห้องน้ำดีมากๆนะครับมีระบบน้ำอุ่นด้วยนะ นี่นะ นี่นะ ช่วงนี้กำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับ นะแต่ถามว่าสวยนะโดยรวมนะวิวนี้แบบว่า เขาค้อเลยนะ นะใครไม่อยากไปเขาค้อก็มาที่นี่ได้นะฮะสวนซับกระทิงใต้นะฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำดีนะ แต่พี่กิ๊กไม่ขอไปถ่ายนะเพราะว่า มีคนเข้ามาอาบน้ำอยู่นะนี่นะเพื่อนพี่น้องเข้ามากางกันนะครับที่นี่ นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะฮะ ทางลง นี่ฮะใครอยากไปกางข้างล่างก็นั่นนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ นะข้างบนก็มี ที่กลางนะนะฮะแล้วก็มี มีรอบนะฮะ รอบเขานะ โดยรวมถือว่าสวยนะฮะ ไปเดี๋ยวพามาดูอีกหน่อย นะ เนี่ยพี่น้องก็เริ่มเก็บกันแล้ว นะครับ โหวิวตรงนี้สุดเหมาะสุดเลยนะ เนี่ยโหดู สุดจริงครับพี่น้อง ส่วนร้านนี้ก็เป็นลานหินนะนี่นะ เป็นลานหินเป็นอะไรนะครับ ฝนตกก็ต้องกางลานหินนะถ้ากางสนามหญ้าก็สงสัยจะเละ สวยครับนี่นะสวนซับกระทิงใต้นะลานกางเต็นท์นะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับเพื่อนพี่น้อง ที่ใครอยากจะมากางเต็นท์นะแนะนำครับที่นี่ นะฮะ สวยจริง นะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะแล้วก็เป็น story ของพี่กิ๊กด้วยนะฮะ สำหรับคนที่จะมากางเต็นท์นะฮะ จะได้ไปลองผิดลองถูกกันนะฮะ นะปลายทางพี่กิ๊กวันนี้ก็ เอ่อ นครพนมนะฮะ นะฮะนี่นะให้ดูอีกรอบนึงนะ นะ สวยจริงครับพี่น้อง นะครับ ค่าใช้จ่าย พี่กีพี่กีเอารถนอนมาเขาคิดทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาคิดคนเท่าไหร่ นะฮะแต่แต่น่าจะประมาณคนละสองร้อยห้าสิบนะฮะที่นี่นะ ไฟดีน้ำดีนะแนะนำฮะเพื่อนพี่น้องฮะ นะครับ ที่นี่นะฮะร่มนะฮะ ร่มรื่นนะฮะธรรมชาติสุดๆนะครับ นะฮะ สวยจริงๆนะฮะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ให้เพื่อนพี่น้องได้มา กางเต็นท์นะฮะหรือจะมาจอดนอนนะฮะ ส่วนพี่กิ๊กก็มาจอดนอนนะฮะที่นี่นะครับนะแล้วก็เดี๋ยว เก็บของสัมภาระแล้วก็จะเดินทางไป เอ่อจังหวัดนครพนมนะฮะ เพื่อจะไปดูงานล่องเรือไฟนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับนะยังไงก็ ฝากที่นี่ด้วยนะฮะ เอ่อ สวนซับกระทิงใต้นะ มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะฮะแล้วก็เจอกัน ใหม่คลิปหน้านะฮะพี่กิ๊กจะไปจอดนอนที่ไหนนะ ก็จะมาให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม